เจนนี่เทียนโพธิ์สุวรรณนางเอกชื่อดัง เข้าพิธีปลงผมบวชสามเณรีตามฤกษ์เวลา สี่นาฬิกาสามสิบนาทีที่วัดศรีวรยาลัยจังหวัดสระบุรีเป็นที่เรียบร้อย โดยได้รับฉายาทางธรรมว่า ธรรมกัลยาณี ซึ่งมีความหมายว่าผู้หญิงที่มีความงามทางธรรมเป็นวันสำคัญของนางเอกชื่อดังเจนี่เทียนโพธิ์สุวรรณกับการเข้าพิธีปลงผมบวชสามเณรีในโครงการบรรพชาสามเณรีรุ่นที่สาม ณ ศรีวรยาลัยจังหวัดสระบุรีตามฤกษ์เวลา สี่นาฬิกาสามสิบนาทีได้ฉายาทางธรรมว่าธรรมกัลยาณีแปลว่าสตรีผู้มีความงามทางธรรมโดยมีอาจารย์โอเล่ยานสัมผัสเป็นประธานในพิธีท่ามกลางความยินดีของครอบครัวเพื่อนสนิทและคนในวงการบันเทิงที่เดินทางมาร่วมอนุโมทนาบุญซึ่งภายในงานได้เกิดภาพสุดซึ้งที่ทำเจนนี่ถึงขั้นหลั่งน้ำตาสุดกลั้นหลังจากที่น้องโนล่านำพวงมาลัยก้มกราบเท้าก่อนสวมกอดคุณแม่รวมทั้งเจนนี่ได้สวมกอดคุณแม่ของตัวเองอย่างอบอุ่นหัวใจ บรรยากาศภายในพิธีเต็มไปด้วยความสงบเรียบง่าย มีเพื่อนสนิทและผู้ใหญ่ในวงการบันเทิง เดินทางมาร่วมอนุโมทนาบุญอย่างอบอุ่น อาทิ ตู่นพพลกมรชุน อ๊อฟพงษ์พัฒน์วชิระบรรจง และภรรยาแดงธัญญาวชิระบรรจง หน่องอรุโนชาพานุพันธ์ ดิวปิ่นกมลมาลีนนท์ นานาไรบีน่า แอนอลิชาหิรัญพฤกษ์ วุ้นเส้นวิริธิภาภักดีประสงค์ อ้ำอธิชาติชุมนานนท์ เกรทวรินทร์ปัญหการ และชิปปี้สิรินปรีดียานนท์ ต่างร่วมแสดงความยินดี และร่วมอนุโมทนากับการบวชในครั้งนี้ โดยก่อนเข้าพิธีเจนี่เทียนโพธิ์สุวรรณได้กล่าวถึงการบวชครั้งนี้ว่าตั้งใจเพื่อปล่อยวางจากทุกสิ่ง และเพื่อศึกษาธรรมะอย่างจริงจังขณะเดียวกันอ้ำอธิชาติเพื่อนสนิทได้โพสต์คลิปวิดีโอผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัว เผยให้เห็นภาพสามเณรีธรรมกัลยาณี ขณะเดินจงกรมอย่างสงบน่าเลื่อมใส สะท้อนถึงความตั้งใจจริง และความสงบทางจิตใจของเจนนี่ในเส้นทางธรรมครั้งนี้